บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีนอัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอูนายาร็อบบัลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอสรรเสริญต่อพระองค์นะครับพระองค์ก็ได้ กำหนดในสิ่งที่ดีๆให้กับเราครับวันนี้ก็มีนะซีฮัตเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าของอัดดุอาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านได้บอกเอาไว้ว่าอัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์ นะครับการขอดุอานั้นถือว่าเป็นอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น เมื่อการขอดุอาเป็นอิบาดะห์เราก็จะต้องขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับเราจะไม่ไปขอจากมาลาอิกะห์เราจะไม่ไปขอ จากคนตายเราไม่ไปขอจากหลุมฝังศพนะครับเราจะไม่ไปขอจากเจ้าที่เจ้าทางเราจะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นมันเป็นอิบาดะห์มันเป็นการตะกอรุบอิลัลลอฮ์นะครับ การขอดุอานะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่ามันฟุติฮะละฮูมินกุมบาบุดดุอาฟุติฮัตละฮูอับวาบุรเราะห์มะห์นะผู้ใดใครก็ตามนะครับถ้าหากว่า ประตูแห่งการขอดุอาได้เปิดแก่เขานะประตูแห่งเราะห์มะห์ได้เปิดแก่เขาแล้วนะครับดังนั้นถือว่ามันเป็นเราะห์มะห์เป็นความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เรานั้นได้ ทำการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์นะครับ ดังนั้นพวกท่านทั้งหลายนะครับพวกเราทุกคนนะครับจะต้องทำการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับ อัดดุอาฮุวัลอิบาดะห์นะครับการขอดุอานั้นเป็นอิบาดะห์ รอวันติรมิซีอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะฮูมันลัมยัสอัลิลลาห์ยักฎอบอะลัยฮินะครับหะดีษบทนี้นะครับฮัสซะนะฮูอัลอัลบานีเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษที่ ฮัสซันนะครับความว่าอินนะฮูมันลัมยัสอัลิลลาห์ผู้ใดใครก็ตามที่ไม่ขอต่ออัลลอฮ์ยักฎอบอะลัยฮิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโกรธกริ้วเขานะครับดังนั้นเราจะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีคำสั่งว่าวะกอละร็อบบุกุมุดอูนีอัสตะจิบละกุม นะครับและพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าได้กล่าวว่าอุดอูนีพวกเจ้าทั้งหลายจงขอดุอาต่อฉันจงขอพรต่อฉันอัสตะจิบละกุมแล้วข้าจะทำการตอบรับสู่เจ้า นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคำสั่งให้เราทำการขอดุอาขอพรต่อพระองค์แล้วพระองค์ก็ให้คำมั่นสัญญาว่าพระองค์จะตอบรับมันนะดังนั้นก็จงขอดุอาขอพรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับ แล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อีกอายะหนึ่งที่ว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบุนอุจีบุดะวะตัดดาอิอิซาดะอาน นะครับและเมื่อบ่าวของฉันได้ถามเจ้าถึงฉัน นะ จงตอบเขาไปว่านะครับว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบุนแท้จริงฉันนั้นอยู่ใกล้ นะ อูจีบูดะวะตัดดาอีซาดะอานฉันจะตอบรับดุอานะจะตอบรับการขอพรของผู้ที่ขอ ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงแจ้งทรงบอกให้กับพวกเราว่าพระองค์นั้นทรงอยู่ใกล้เรา นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราขอดุอาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คำมั่นสัญญาว่าพระองค์จะตอบรับดังนั้นจงขอเถิดครับขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ท่านนบีก็ได้บอกเอาไว้ว่าทุกการขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้อย่างแน่นอน1ใน3ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหนึ่งก็จะให้ตามที่ขอถ้าไม่ได้ตามที่ขออัลลอฮ์ทดแทนอย่างอื่นให้ หรือไม่ก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บเอาไว้ในวันอาคิเราะห์วันโลกหน้านะนั่นคือมันเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดนะครับทรงคุณค่าอันยิ่งใหญ่มหาศาลดังนั้นจงขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอิหม่ามอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านบอกว่าฉันไม่สนใจว่าอัลลอฮ์จะตอบรับหรือไม่แต่ฉันสนใจว่าฉันต้องขอดุอาให้มากๆดังนั้นพี่น้องครับขอดุอาให้มากๆโดยเฉพาะยิ่งในเดือนรอมฎอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คำมั่นสัญญาแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมิกุลิซามฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์